Did you know ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีทุกคน จำเราได้ไหม เราก้ามดาบเอง วันนี้เราขอรับหน้าที่พาทุกคนไปไขปริศนากับรายการ Did You Know ไขปริศนาหน้าเลน ในตอนที่ผ่านมา ทุกคนก็ได้ทำความรู้จักกับตัวเราและปลาตีนเป็นอย่างดีแล้ว ซึ่งในวันนี้ก็ยังมีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาใน Facebook ของศูนย์ศรีนาถราชินี เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งในป่าชายเลน ซึ่งถือว่าเป็นดาวเด่นเลยก็ว่าได้ เพราะมีสีสันที่สวยงามสะดุดตา มีเสียงร้องที่แปลกหูและดังก้องกังวาน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งหากทุกท่านที่เคยเข้ามาในป่าชายเลน ก็น่าจะเคยพบเห็นกันมาบ้างแล้ว และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้กัน แต่จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ฝนนะคะสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นดาวเด่นนะคะ ของป่าชายเลนนะคะ คืออะไรนะคะ วันนี้เรามาทราบคำตอบกันค่ะคำตอบนะคะก็คือนกกินเปรี้ยวค่ะ นกกินเปรี้ยวนะคะ เป็นนกที่มีขนาดเล็กค่ะ มีลำตัวนะคะที่มีความยาวนะคะ ประมาณ 23-24 เซนติเมตรนะคะ ปากค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ แล้วก็แบนข้างนะคะ หัวใหญ่ค่ะ ส่วนบริเวณหางและขานะคะ ก็จะสั้นนะคะ บริเวณสีของลำตัวนะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะ บริเวณสีลำตัวของด้านล่างจะเป็นสีขาว บริเวณคอนะคะ จะมีแถบสีขาวชัดเจนนะคะ ปีกเป็นสีฟ้าไม่มีลายค่ะ ดวงตาสีดำนะคะ เวลาบินหากินนะคะ ก็จะบินในพื้นได้ดีในพื้นที่ที่เป็นป่าแน่นทึบนะคะ อาหารของนกกินเปรี้ยวนะคะ ก็จะเป็นพวกปลา ปูแสมปูก้ามดาบแมลง สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์น้ำขนาดเล็กนะคะ เวลาที่เขาหากินนะคะ เวลาที่บินเนี่ยก็จะมีการส่งเสียงร้องไปด้วยนะคะ เสียงร้องนะคะก็จะเป็นเสียงที่แหบและกังวานนะคะ เมื่อรวมกับสีสันของลำตัวที่โดดเด่นสวยงามสะดุดตานะคะ แล้วก็ตัดกับสีของกิ่งไม้และใบไม้ในป่าชายเลนนะคะ นี่ก็เป็นนกนะคะที่ทุกๆคนนะคะ เวลาที่มาเที่ยวในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ ก็จะพบเห็นได้เองนะคะ และนี่ก็คือที่มาของคำว่า นกกินเปรี้ยวดาวเด่นของป่าชายเลนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็รู้แล้วนะว่าสิ่งมีชีวิตที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวเด่นแห่งป่าชายเลนคืออะไร นั่นก็คือเจ้านกกินเปรี้ยวนั่นเอง หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับนกกินเปรี้ยวเพิ่มเติม อยากให้เรามาไขปริศนาในตอนต่อๆไป สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook ของศูนย์ศรีนาถราชินีได้เลย แล้วเรามาร่วมไขปริศนากับรายการ Did You Know ไขปริศนาหน้าเลนสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า